ในช่วงนี้จะพาไปดูทางเทศบาลหัวทะเลค่ะ หลังจากที่ที่ผ่านมาเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเทศบาลนครนครราชสีมาก็มีการแถลงนโยบายแล้ว วันนี้พาไปที่เทศบาลตำบลหัวทะเลกันบ้างนะคะ ทางด้านนายเอกภพโตมรศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเลค่ะ ได้ประกาศนโยบาย เจ็ด ด้านยึดหลักธรรมาภิบาลให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมค่ะ พาไปดูบรรยากาศที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทางด้านร้อยตำรวจโทวิโรจน์มนเทียนทอง ประธานสภาเทศบาลหัวทะเล เป็นประธานการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญที่สองครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีวาระสำคัญที่นายเอกภพโตมรศักดิ์ นายกเทศมนตรี ตำบลหัวทะเลจะต้องแถลงนโยบายก่อนทำหน้าที่บริหารงานก่อนเปิดการประชุม โดยได้มีนายวัชรพลโตมรศักดิ์ สสเขตสองนครราชสีมา เลขาธิการพรรคชาติพัฒนาซึ่งเป็นพี่ชายของนายเอกภพ และยังมีนางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน มาร่วมแสดงความยินดีกับการดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารท้องถิ่นอีกครั้งของนายเอกภพค่ะ
ท่านนายกเอกภพนะฮะนายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเลเนี่ยท่านก็บอกว่าการจัดทำนโยบายที่นำมาแถลงในวันนี้เนี่ย ตนได้รวบรวมจากข้อเสนอแนะของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเป็นความต้องการของพี่น้องชาวตำบลหัวทะเล ที่ร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาให้ตำบลหัวทะเลเป็นเมืองน่าอยู่เป็นเมืองคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนด้วยการบริหารงบประมาณให้มีประสิทธิภาพยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีตามหลักธรรมาภิบาลสร้างสำนึกและความรับผิดชอบในหน้าที่ สำนึกดีต่อการรับใช้ประชาชนและเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดไว้จึงได้นำนโยบายมาแถลงต่อสภาที่เป็นตัวแทนของประชาชนเพื่อรับทราบถึงแนวทางการพัฒนานำพาความเจริญก้าวหน้ามาสู่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมาอย่างยั่งยืนครับ
ค่ะ โดยได้มีการสรุปนโยบายในการพัฒนารวม เจ็ด ด้านด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยนโยบายแรกเลยด้านการศึกษาค่ะ ศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม มีการวางหลักการการพัฒนาเอาไว้ถึง ยี่สิบ ประเด็นด้วยกันนะคะ ในการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษา รวมทั้งการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆให้คงอยู่ มีนโยบายในด้านของสังคมและคุณภาพชีวิตที่ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนรวมทั้งสวัสดิการด้านสาธารณสุข ด้านส่งเสริมกีฬาและนันทนาการ ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ
นอกจากนี้ยังมีนโยบายด้านเศรษฐกิจนะครับการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งมีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องปรับปรุงซ่อมสร้างถนนสายต่างๆรวมทั้งวางท่อระบายน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของเทศบาลตำบลหัวทะเลนะฮะฝนตกทุกครั้งแยกหัวทะเล
อา
มักที่จะมีน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ รถติดด้วยช่วงนี้นะฮะแยกหัวทะเลเนี่ยนะฮะรถติดมากๆนะครับ
ค่ะ
ยังมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวและบริการนโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชน และสุดท้ายก็เป็นนโยบายด้านการเมืองและการบริหารจะต้องยึดหลักการประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรวมทั้งเอาการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นศูนย์กลาง และยุทธศาสตร์การพัฒนาจะต้องสอดคล้องแผนพัฒนาของอำเภอเมือง และก็จังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทเทศบาลตำบลที่มีความสำคัญเพราะว่า
ค่ะ
ถือว่าเป็นปริมณฑล
อา
ของเทศบาลนคร
ใช่ค่ะ
ปริมณฑลนะครับขออนุญาตเรียกคำว่าปริมณฑล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลตำบลเนี่ยนะฮะที่อยู่ติดกับเทศบาลนครควรที่จะมี แผนพัฒนาที่สอดคล้องกันเพราะว่าโคราชของเราโดยเฉพาะในเมืองเนี่ยเป็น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 เมืองใหญ่
อืม
เป็นหน้าเป็นตาของ ผู้คน
ค่ะ
ที่เข้ามาในโคราช นะฮะเพราะว่า อำเภอเมืองนั้นเป็นอำเภอที่ใหญ่ ปริมณฑลของเทศบาลนครนครราชสีมาก็มีตำบลเหล่านี้แหละฮะ
ค่ะ
ทำอย่างไรที่จะเชื่อมโยงในเรื่องของนโยบาย
อา
อย่างเช่น เทศบาลนครรถติดใช่ไหม
อืม
จะออกไปข้างนอกไปทางฝั่งหัวทะเลก็ไปเจอรถติด
ใช่ค่ะ
นะฮะถ้าติดยาวก็กระทบกับเทศบาลนคร
อา
อ่านี่อย่างอย่างนี้เป็นต้นหรือการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครก็ต้องอาศัยพื้นที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อาศัยพื้นที่ ของเทศบาลตำบลหัวทะเล
อา
นะฮะหรือบ่อบำบัดน้ำเสีย ก็อยู่ใกล้ๆกับ เทศบาลตำบลหัวทะเลดังนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าว่าไปแล้ว ยุคนี้ถือว่าโชคดีมากๆโชคดีอย่างไรคุณคุณผู้ชมครับเทศบาลนครนครราชสีมานายกเป็นใคร นายกก็เป็นทีมเดียวกันกับ เนี่ยฮะ เสื้อสูทเนี่ย
อา
บิ๊กโต
ค่ะ
สสวัชรพลโตมรศักดิ์ซึ่งเป็นพี่ชายของนายกเอกภพโตมรศักดิ์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะดังนั้นการประสานความร่วมมือ
อา
มันจะ
มันจะไปพร้อม ๆกันอืม
ไปพร้อมๆกันมีประสิทธิภาพและที่สำคัญที่สุดเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม
ค่ะ
นายกหญิงของเรา
ค่ะ
นายกระนองเอ่อขอไปครับนายกยลดาหวังสุกิจโกศล
ค่ะ
นายกอบจ ท่านก็เดินทางมา แสดงความยินดีกับนายกเอกภพมันสื่อให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือของผู้นำท้องถิ่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือในส่วนของเทศบาลตำบลหัวทะเลซึ่งเป็นหนึ่งในปริมณฑลที่อยู่ใกล้ๆกับเทศบาลนคร
อา ค่ะ
นะครับ